รีอะห์ ในความเป็นจริงนั้น เป็นวิถีธรรมะเป็นวิถีธรรม พระองค์จะทรงประทานชารีอะห์ หรือวิถีธรรมะให้แก่อาดัม และลูกหลานอาดัมเพื่อเป็นทางดำเนินชีวิต เป็นมรรคาหรือเป็นมรรคแห่งการดำเนินชีวิต ลูกหลานอาดัมจะได้ไม่ยึดมั่นถือมั่นไม่ยึดติดไม่ปรุงแต่งไม่ห่วงหาอาลัย ไม่ถือโทษโกรธคนอื่นไม่ผูกใจเจ็บไม่ผูกใจแค้นไม่เอารัดเอาเปรียบ การซื้อขาย ก็จะไม่ซื้อขายโดยการเอารัดเอาเปรียบหรือการหลอกลวงเป็นต้นนี่คือทั้งหมดนั้นมองจากตัวชะรีอะห์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อินนัลฮัมดุลิลลาฮิวะกะฟาอัมมาบะอดุ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ คำว่าชะรีอะห์ เป็นหนึ่งใน ศัพท์วิชาการที่คนในโลกนี้ คนจำนวนมากยังไม่ค่อยเข้าใจ และจาก บริบทชีวิตของคนในยุคใหม่ ตั้งแต่ศตวรรษที่ 20 เป็นต้นมาจนถึงศตวรรษที่ 21 คนพากันเข้าใจผิดต่อคำว่าชะรีอะห์ <coughs> และคิดว่าชะรีอะห์นั้น เป็นกฎหมายโหดร้ายเป็นกฎหมายป่าเถื่อน เป็นกฎหมายที่บีบบังคับและเวลามองภาพการใช้ชะรีอะห์ก็มองไปที่การตัดมือ การโบยตีอย่างนี้เป็นต้น แต่ชะรีอะห์ ในความเป็นจริงนั้น เป็นวิถีธรรมะเป็นวิถีธรรม ซึ่ง ในคำสอนอิสลามนั้น เมื่อ พระผู้เป็นเจ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ทรงสร้างสรรพสิ่งทั้งหลายขึ้นมาพระผู้เป็นเจ้านั้นมีมาแต่เดิม และเมื่อมาถึงเวลาหนึ่งพระองค์ก็ทรงพระประสงค์ที่จะสร้างสิ่งที่ประเสริฐสุดสมบูรณ์สุดแต่ก่อนจะสร้างสิ่งที่ประเสริฐที่สุดและสมบูรณ์ที่สุดนี้ พระองค์ก็ได้สร้าง สิ่งต่างๆ ขึ้นมามากมายนับเป็นล้านๆอย่าง เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าสัตว์ต่างๆก็มีร่างกายที่ซับซ้อนมากขึ้นซับซ้อนมากขึ้นมีโครงสร้างร่างกายที่ค่อยๆสง่างามมากขึ้นจนมาสมบูรณ์สูงสุด ในมนุษย์นอกจากโครงสร้างที่ perfect แล้วทรงพระประสงค์ที่จะให้จินตนาการความคิดอ่านความรู้สึกนึกคิดและอารมณ์ของมนุษย์นั้น อยู่ในดุลยภาพด้วย และพระองค์ทรงให้มนุษย์ที่สมบูรณ์สูงสุดในสรรพสิ่งที่พระองค์สร้างขึ้นมานี้ เป็นผู้แทนของพระองค์ เพราะฉะนั้นเมื่อพระองค์ทรงสร้างมนุษย์คนแรกคืออาดัมขึ้นมา และทรงตรัสแก่ปวงทูตสวรรค์ว่าพระองค์จะให้เขาเป็นผู้แทนของพระองค์บนหน้าแผ่นดิน มาลาอิกะฮ์ ก็มองไม่ออกว่ามนุษย์จะเป็นผู้แทนของอัลลอฮ์ยังไงในเมื่อมีโลภโกรธหลงมียึดติดยึดมั่นนะมีห่วงใยต่างๆอัลลอฮ์จึงตรัสว่า ข้ารู้ในสิ่งที่เจ้าทั้งหลายไม่รู้ คือมาลาอิกะฮ์บอกว่าพระองค์จะให้เขาเป็น ผู้แทนพระองค์ยังไง ถ้าพระองค์พิจารณาดูแล้วจากตัวตนของเขาจาก สิ่งที่ประกอบเป็นโครงสร้างเขา ความฉลาดและทักษะ และความคล่องแคล่วของมือไม้ของเขาเนี่ย สิ่งที่เขาจะทำมีเพียงงานใหญ่ๆสองงานเท่านั้น หนึ่งก็คือ ก่อความเสียหายบนหน้าแผ่นดิน สองก็คือหลั่งเลือด แต่อัลลอฮ์ทรงมีพระประสงค์ที่ซับซ้อนกว่านั้นแต่มลาอิกะฮ์ไม่สามารถคาดคิดได้ทูตสวรรค์ไม่สามารถคาดคิดได้ พระองค์จึงตรัสว่าข้ารู้ในสิ่งที่เจ้าทั้งหลายยังรู้ไม่ถึง และสิ่งที่ยังรู้ไม่ถึงนี่ก็คืออะไร พระองค์จะทรงประทานชารีอะห์ หรือวิถีธรรมะให้แก่อาดัม และลูกหลานอาดัมเพื่อเป็นทางดำเนินชีวิต เป็นมรรคาหรือเป็นมรรคแห่งการดำเนินชีวิต ลูกหลานอาดัมจะได้ไม่ยึดมั่นถือมั่นไม่ยึดติดไม่ปรุงแต่งไม่ห่วงหาอาลัย ไม่ถือโทษโกรธคนอื่นไม่ผูกใจเจ็บไม่ผูกใจแค้นไม่เอารัดเอาเปรียบ ของที่ไม่ใช่ของตนก็ไม่ไปแย่งชิงปล้นสะดมเอามาเป็นของตน การซื้อขาย ก็จะไม่ซื้อขายโดยการเอารัดเอาเปรียบหรือการหลอกลวงเป็นต้นนี่คือทั้งหมดนั้นมองจากตัวชะรีอะห์ เพราะฉะนั้นชะรีอะห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานมาเนี้ย ประกอบด้วย หลักธรรมะที่อยู่ในพระคัมภีร์ทุกวันนี้ท่านทั้งหลายไปเปิดดูพระคัมภีร์อัลกุรอานเปิดจาก Google ก็ได้ ถูกไหม เช่นเรื่องความเมตตาในอัลกุรอาน เรื่องทรัพยากรในอัลกุรอาน เรื่องสิทธิในอัลกุรอาน เรื่องความกตัญญูในอัลกุรอานจะพิมพ์เรื่องอะไรก็ตามพิมพ์ว่าในอัลกุรอานหรือในอิสลามก็จะเห็นข้อมูลขึ้นมามากมายข้อมูลเหล่านั้นที่นำเอาไป ทำเป็นตัวชารีอะห์ ที่มันชารีอะห์จะคุ้มครองมนุษย์ให้ดูอยู่ในดุลยภาพอาจจะในเรื่องทรัพย์ไม่มักมากในทรัพย์ไม่ครอบครองทรัพย์โดยมิชอบ ไม่โอนย้ายทรัพย์โดยมิชอบ ไม่ค้าขายเพื่อที่จะได้ทรัพย์มาโดยมิชอบโดยการเอารัดเอาเปรียบก็ไปดู การค้าขายในอัลกุรอานการค้าขายในอิสลามก็จะเห็นคำสอน เพราะฉะนั้นตัวชารีอะห์ที่ให้แก่อาดัมและลูกหลานอาดัม โดยมีข้อแม้ว่าอาดัมและลูกหลานอาดัมจะต้องสำรวมตนต่ออัลลอฮ์ จะต้องทำลายอัตตาตนไม่ยึดติดอัตตาตนและมอบหมายตนแก่อัลลอฮ์ ตามพระประสงค์ของอัลลอฮ์